สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 23 มิถุนายน 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 21 นะครับผม สำหรับวันที่ 21 นะครับผมเป็นชุดโค้งสุดท้ายนะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 2 วิ่งรูด 0 กับ 1 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 707341 นะครับผม 70 เป็นล่างนะครับผมชุด 6 ตัว แล้วก็ 73 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 341 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับ 7007 นะครับผมมาในชุดกันนะครับผม FC พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับผม จะเอา 70 เป็นเกณฑ์ล่างนะครับผม สำหรับ 4114 นะครับผมแอดมินก็ มี 14 นะครับผม ตัวนี้เป็น 2 ตัวบนนะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับผมเกือบมานะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ 415 ออก 341 ผิดไปตัวเดียวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับผม สำหรับ FC พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผมตามนี้นะครับผม TEE 2526 แล้วก็ขีดนะครับผม เป็นกลุ่มฟรีนะครับผม ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม แอดมินจะวางแนวทางนะครับผมฮานอยนะครับผม ลงในกลุ่มนะครับผมแล้วก็มีหุ้นนะครับผม แอดมินก็ไม่ได้ลงหน้าช่องนะครับผมทำไม่ทันนะครับผม ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 23มันจะให้เด่นอยู่ที่ 1วิ่งรูด 7 กับ 4 นะครับผม1ก็จะมี 1 2 1 5 16 19นะครับผม และก็17สำหรับ7นะครับผม72 74 75 79กับ76นะครับผม สำหรับ4 42 43 45 46กับ49นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม18 78แล้วก็48นะครับผม เบอร์11 77แล้วก็44สำหรับ3ตัวนะครับผม916 874 845 812 แล้วก็ 471 นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 23 มิถุนายน 2566 นะครับผมเป็นชุดโค้งสุดท้ายนะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 1 วิ่งรูด 7 กับ 4 นะครับผม สำหรับ 1 นะครับผม 12 17 16 19 ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับ 7 มี 74 นะครับผม 76 79 72 ก็ต้องลอง สำหรับ 4 แอดมินเน้น 45 43 นะครับผม 42 สำหรับ 46 49 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมมี 1878 แล้วก็ 48 เบิ้ล1177 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมมี 916 845 แล้วก็ 471 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ